ทุกอย่าง
ไม่กล้าฝันนะคะมันดีมาก
ทุกคนค่ะตามคำเรียกร้องนะคะของแฟนคลับ ถ่ายพรีเซนเตอร์ของพี่หงแล้วก็พี่กบค่ะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นงานแรกของพี่หงแล้วก็พี่กบ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าทั้งคู่จะตื่นเต้นไหม วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วย ซึ่งเซอร์ไพรส์ต้องแอบบอกว่า ไม่มีใครรู้ สวัสดีค่ะ
มารับไปเลยนะคะ
มารับเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปก่อนก็ได้ค่ะปะเป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงห้องสบายไหมคะพี่หง
สบายอยู่
เอาห้องแบบห้องดีนะ
ห้องดีค่ะดีกว่าที่นู่นเยอะ
ดีกว่าที่นู่นเยอะเลย สวัสดีค่ะโอ้ห้องใหญ่มาก
ที่นอนนิ่มมากเอานี้ปู
ห้องใหญ่ ห้องน้องซิมอนนิ่มมากเลยเป็นไงคะ สบายไหมที่นอน
สบายค่ะเอานี้ปูไว้ก่อนกลัวมันเปื้อน ยังไม่ได้รักษาไว้สุดใจ
<laughs> สบายดี โอ้ยสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
รีวิวก่อนที่นอนเป็นยังไงคะ
นิ่มมากค่ะ
แล้วทีวีไม่เปิดเหรอ
ยังไม่ยังไม่ได้ต่อค่ะ
หาที่ตั้งยังไม่ได้
แต่มันมันน่าจะตั้งตรงนี้แหละค่ะเพราะมันมีสายตรงนี้เดี๋ยวต้องหามุมต่อ
อ่า สวัสดีค่ะ พี่กบนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ เป่ง
คุยไม่เก่งแล้ว
หนูอยากถักเปียพี่หงถักเปียหอมได้ไหม
พี่พี่พี่หงถักสวยมากเปียเอาแบบไหนคะ
จริงเหรออุ้ยสองสองข้างค่ะยางรัดแกงก็ได้ไหมเอายางรัดแกงก็ได้ง่ายๆ
พี่กบไม่ค่อยกินกับข้าวซื้อ
พี่กบว่าพี่หงทำอะไร พี่กบรู้สึกว่าเราชอบที่สุดอร่อยที่สุด
ต้มยำ
ต้มยำคือต้มยำคือพี่หงทำอร่อยมาก พี่กบโชคดีเลยอ่ะมีแฟนทำข้าวเก่ง
แต่แต่พี่ก็โชคดีอยู่อย่างนะ
ยังไงคะ
มีแฟนหน้าตาดี
เราเตรียมตัวที่จะไปสตูดิโอเพื่อถ่ายพี่หงแล้วก็พี่กบค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูนะคะทุกคน พี่หงเป็นยังไงคะ พี่หงอ้วก พี่หงอ้วกแต่พี่หงเป็นยังไงในพ่อ
เวียนหัว
เวียน
ผิดที่ไม่เคยนั่งรถชน หนึ่งแป๊บ
เป็นยังไงบ้างคะ
แป๊บนึงเริ่มจะดีแล้ว
เป็นหนูนั่งด้วย ตื่นเต้นไหมคะ
จะทำอะไรแบบนี้
ค่ะ
เป็นโอกาสแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ค่ะ สู้ เราให้พี่กบแต่งหน้ากันนะคะทุกคนค่ะ พี่หงก็พักก่อนเพราะว่าไม่ค่อยไหวใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะไหวละ
เดี๋ยวขอแบบหล่อเลยค่ะ
ก็เป็นรปภที่หล่อที่สุดวันนี้
เห็นไหมล่ะ
ตื่นเต้นค่ะ รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้น้องออมอีกครั้งหนึ่ง
อู้
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดกับคนที่ให้อะไรที่ดีที่สุด
ค่ะ ก็วันนี้กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
ก็หลายๆเรื่องเพราะว่า เรายังไม่รู้เลยมาทำอะไร
กอดกันถ่ายอะไรยังไงวันนี้คือเอาที่เป็นตัวเราเองให้มากที่สุดค่ะ
นั่นแหละคือเหตุผลที่ เราไม่เคยทำ
ไม่เคยกอดกันเลยค่ะ เคยแต่กัดกัน
อุ๊ยแอบมาแอบมาดูอีกแล้วแอบมาดูอีกแล้วเขายังไม่ให้ดูค่ะ เขาให้รอชมทีเดียวค่ะ
ไม่เห็นอยากดูเลย
เลิศมากๆแล้วก็เนสตูดิโอแบบดูแลดีมาก
ขนาดไม่แต่งยังหล่อเลย ถ้าแต่งจะหล่อขนาดไหน
อยากรู้ว่าคบกันมาขนาดนี้อะไรที่ทำให้พี่กบรู้สึกว่าพี่หงชนะใจพี่กบคะเป็นแบบ
ความดีและเขาดูแลดี ไม่เคยบอกรักเขาไม่เคยจะทิ้งเขา แต่ก็ไม่เคยพูดคำว่ารักกับเขา เขาอยากได้ยินคำนี้มาก ดูดีกว่าเดิม <laughs> เป็นคนละคนไปเลย
เป็นไงคะ
สวยค่ะ อยากขอบคุณมากกว่าค่ะ ที่ทำให้รู้ว่าตัวเองสวย
นี่แหละประมาณนี้เลยค่ะถูกต้อง ทุกคนค่ะนี่คือพี่หงแล้วก็พี่กบนะคะหลายคนคงจะสงสัยว่าทำไมออมถึงเลือกพี่หงแล้วก็พี่กบมาบอกว่าออมอ่ะไม่เลือกจากชีวิตคู่เขาที่แบบลำบากแต่เราเลือกเพราะว่าความรักอันยิ่งใหญ่ของเขาทั้งสองคนค่ะมันเป็นความผูกพันที่เรารู้สึกว่าเขารักกันจริงๆแล้วเขาก็มีความจริงใจให้แก่กันเป็นความรักที่แบบ เขาไม่ได้หลอกลวงอ่ะนี่คือสิ่งที่ออมรู้สึกว่าออมประทับใจ วันนี้รู้สึกมีความสุขมากค่ะแต่ว่าแอบกระซิบตรงนี้นะคะว่าวันนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราเตรียมเซอร์ไพรส์พี่ๆทั้งสองคนไว้ค่ะ ซึ่งพี่ๆยังไม่รู้ตัวนะคะตอนนี้ไปรอดูกันค่ะตื่นเต้นอะ ต่อไหมคะ
หรอค่ะ
รอ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเป็นอยากให้พี่หงไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งค่ะ มันเดี๋ยวมันจะมีถ่ายถ่ายแยกเดี๋ยวพี่นั่งนั่งรอทานข้าวทานอะไรก่อนก็ได้ค่ะป่ะพี่หงป่ะเดี๋ยวเราไปไปเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่งกัน
ทุกคนค่ะตอนนี้พี่หงเนี่ยก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะเป็นการหลอกมาใส่ชุดเจ้าสาวซึ่งเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งตอนนี้พี่หงยังไม่รู้ตัวเลยว่าจะได้แบบถ่ายพรีเวดดิ้งซึ่งแบบออมอยากทำให้สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบอยากมอบให้เขาจริงๆเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกดีมากกว่า
อืมโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่าไปค่ะ ไปค่ะ นี่แหละค่ะ
ชุดไหนคะ
ชุดนี้แหละค่ะคือสิ่งที่หนูอยากให้พี่หยกใส่ อยากให้พี่หงได้ใส่คือชุดนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่หงได้ใส่ชุดนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตของพี่หง
ค่ะ
สิ่งที่หนูอยากทำให้วันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะลอง
ไว้สักครั้งหนึ่งออมคิดว่าพี่หงคงจะต้องได้ใส่ชุดนี้อยากใส่ไหม
ก็อยากแหละค่ะ แต่แค่นี้มันก็ดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะเหตุผลแค่ข้อเดียวที่เราเกิดมาเป็นเด็กกำพร้าแค่นั้นเองไม่กล้าฝันนะคะ
ทุกอย่าง
การที่ว่าเราเป็นเด็กกำพร้าเราไม่มีพ่อแม่เนี่ย คือเราไปเรียกร้องอะไรจากใครไม่ได้อยู่แล้วอยู่ แค่มีคนดูแลเราดีที่สุดมันพอแล้วดีใจ
ตอนนี้พี่หงก็เจอออมนะ นี่ไงคะ
ไม่อยากร้องไห้กลัวไม่สวย
วันนี้ขอให้พี่หงเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุด
วันนี้เหมือนเหมือนพี่ได้พรแล้วค่ะทุกข้อถ้ามีพรอีกข้อนึงที่พี่จะขอได้ พี่ขอให้ชีวิตของทีมงานน้องออมเจริญรุ่งเรืองทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ จะบอกว่าวันนี้เป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะจะเป็นการถ่ายธรรมดานะคะเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งของพี่ทั้งสองนะคะ วันนี้
ดีใจจนร้องไม่ออกจนพูดอะไรไม่ถูก
เตรียมตัวไปส่งตัวเจ้าสาวกันค่ะ ตอนนี้พี่กบยังไม่รู้ตัวนะคะอยู่
น้องออมทำให้
ตั้งแต่แบบออมรู้จักแบบพี่หงกับพี่กบมาตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันคือต้องบอกว่าพี่หงกับพี่กบอะ รักกันมากจริงๆเรารู้สึกได้เลยว่า พี่หงรักพี่กบมากๆค่ะคือเขารักพี่กบแบบ ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็รักแบบ เขาจะนึกถึงพี่กบก่อนตลอดแบบ
ใช่
เขาจะไม่นึกถึงตัวเองเลยเราก็รู้สึกว่าวันนี้ เราอยากทำสิ่งนี้ให้พี่ทั้งสองคนคือเรารู้อยู่แล้วว่า
ขอบคุณมาก
พี่ทำงานกันทุกวันแบบอาทิตย์นึงก็หยุดหนึ่งวันเนาะคือการหยุดวันหนึ่งของพี่อ่ะมันมันก็ทำอะไรได้ได้ไม่มากก็คงอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคู่อื่นๆแต่จะให้เป็นวันวันหนึ่งที่พิเศษเราเองก็ไม่อยากได้อะไรมากเลยค่ะออมแค่เขาอยากเห็นรอยยิ้มของพี่ทั้งสองคน
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เลยอยากจัดอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ให้แล้วก็อยากให้มีรูปสวยๆติดกรอบเอาไว้ข้างบ้านบนบ้านเลยจะได้นึกถึงออมแล้วก็นึกถึงวันดีๆแบบนี้แล้วก็จะได้มีกำลังใจสู้ต่อในการใช้ชีวิตค่ะ
ค่ะ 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 พูดไม่เก่งแซวนี่แหละดีใจ
ๆแล้วไม่เคยบอก เขารักจริง
ยามฟ้ามืดได้แสงส่องทางและยามฟ้าสางสว่างส่องสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น แม้ทั้งโลกเธอลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราหวนกลับมาพบกัน เรากลับมารักกันยิ้มได้เหมือนกัน ครั้งนี้ทั้งสองเราคงไม่ไปถึงฝัน